เบื้องหลังสาเหตุที่หลี่หยวนก่อกบฏต่อราชวงศ์สุยมีความซับซ้อนและมีปัจจัยหลากหลายประการ 1. ความหวาดกลัวและแรงกดดันจากสุยหยางตี้ มีข้อมูลระบุว่าจักรพรรดิสุยหยางตี้ไม่พอใจหลี่หยวน ซึ่งขณะนั้นเป็นผู้ว่าราชการเมืองไท่หยวน และแม่ทัพคนอื่นๆของตระกูลหลี่ในเรื่องความสามารถในการยับยั้งการรุกรานของพวกเติร์กตะวันออก และกลุ่มกบฏชาวนา คำทำนายของอันเจียถัว ซึ่งเป็นนักพยากรณ์ลึกลับหรือโหรในยุคนั้น หลี่หยวนมีความกังวลเกี่ยวกับคำทำนายที่ว่าจักรพรรดิองค์ต่อไปจะมีชื่อสกุลหลี่ ซึ่งทำให้สุยหยางตี้เกิดความระแวง และเคยสั่งประหารขุนนางชั้นผู้ใหญ่ที่ชื่อว่าหลี่หุน พร้อมกับคนในตระกูลไปกว่า 30 คน ไปก่อนหน้านี้แล้ว ด้วยความกลัวว่าตัวเองจะถูกสังหาร จึงตัดสินใจก่อกบฏเพื่อรักษาชีวิต 2. โอกาสที่เอื้ออำนวย การล่มสลายของราชวงศ์สุย ความไม่พอใจของประชาชน ราชวงศ์สุยล่มสลายลงท่ามกลางการก่อกบฏของประชาชนอย่างกว้างขวาง โดยมีสาเหตุหลักมาจากการปกครองที่โหดร้ายของสุยหยางตี้ การเก็บภาษีที่หนักหน่วง และการเกณฑ์แรงงานบังคับจำนวนมหาศาล เพื่อใช้ทำโครงงานการก่อสร้างต่างๆ การล้มเหลวของการทหาร การทุ่มทรัพยากรไปกับสงครามราคาแพงและล้มเหลว ในหลายครั้ง ในการรุกรานอาณาจักรโคกุรยอ ได้ทำให้ทรัพยากรของจักรวรรดิลดลงอย่างมาก และทำให้เกิดการจลาจลทั่วแผ่นดิน 3. การสนับสนุนจากบุตรชายหลี่ซื่อหมิน มีบันทึกว่าหลี่ซื่อหมินได้ให้ขุนนางชื่อว่าเผยจีแจ้งเตือนหลี่หยวนว่าหากเรื่องที่หลี่หยวนมีความสัมพันธ์กับนางกำนัลของสุยหยางตี้ที่พระราชวังจิ้งหยางถูกเปิดเผย คนในตระกูลทั้งหมดจะต้องถูกประหาร การข่มขู่นี้มีส่วนให้หลี่หยวนต้องยอมตกลงก่อกบฏ ในปีค.ศ. 617 หลี่หยวนได้นำทัพเข้ายึดเมืองหลวงฉางอาน และได้ตัวหยางโหย่ว ขณะนั้นเป็นพระนัดดาของสุยหยางตี้และผู้รักษาเมือง หลี่หยวนได้สถาปนาหยางโหย่วขึ้นเป็นจักรพรรดิหุ่นเชิด โดยให้พระองค์มีพระนามว่าจักรพรรดิสุยกงตี้ ในขณะที่ยกย่องสุยหยางตี้ ซึ่งยังอยู่ที่เจียงตูเป็นไท่ซ่างหวง ในปีค.ศ. 618 ภายหลังจากข่าวการสวรรคตของสุยหยางตี้มาถึง หลี่หยวนได้บีบให้จักรพรรดิสุยกงตี้สละราชสมบัติให้กับตนเอง หยางโหย่ว และรับตำแหน่งเป็นกงกั๋วอี้กง ซึ่งเป็นการสิ้นสุดของราชวงศ์สุยอย่างเป็นทางการ และหลี่หยวนได้สถาปนาราชวงศ์ถังขึ้นมา